เหลียงเฉาเหว่ยแบ่งปันวิธีจัดการกับความวิตกกังวลทางสังคม เหลียงเฉาเหว่ยหรือ Tony Leung แม้ว่าเขาจะเป็นนักแสดงมากว่า 40 ปี แต่เขากลับมองข้ามความสำเร็จในอาชีพของเขา และยืนยันว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดาและเป็นคนอ่อนไหว ในการให้สัมภาษณ์โทนี่เปิดเผยว่าเขามีชีวิตในวัยเด็กที่ไม่มีความสุข และต้องหาวิธีรับมือกับความวิตกกังวลทางสังคม เมื่อนึกถึงวัยเด็กโทนี่ยังคงมีความทรงจำที่ชัดเจนเมื่อพ่อแม่ของเขาทะเลาะกันทำให้เกิดปมในใจขึ้นกับเขา โทนี่เล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของผมทะเลาะกันทุกวันและผมยังจำได้ว่าตอนนั้นผมกลัวแค่ไหน ทุกคืนผมได้ยินพวกเขาทะเลาะกันและทำให้ผมคว้าผ้านวมมาร้องไห้ ผมจำได้ว่ามันเป็นฤดูหนาวที่หนาวเย็น ผมจำได้แม้กระทั่งกลิ่นของหน้าต่างเหล็กที่เป็นสนิมได้ ผมไม่รู้ว่าทำไมบางทีในตอนนั้นคงเป็นช่วงที่ผมยังเป็นเด็กจึงทำให้ผมอาจจะอ่อนไหวง่ายหลังจากที่พ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันทำให้โทนี่เริ่มเก็บตัวมากขึ้น เขายังกล่าวอีกว่าผมเป็นเด็กที่มีชีวิตชีวามาก แต่หลังจากที่พ่อออกจากครอบครัวไป ผมก็ซ่อนทุกอย่างไว้ภายในใจ พ่อพาผมไปสวนสนุกแต่ผมไม่มีความสุขเลย ผมจำได้ว่าพ่อชอบถ่ายรูป แต่ผมก็บันทึกภาพนั้นไว้ ผมยืนนิ่งมากตอนที่เขาถ่ายรูปนั้น โทนี่สารภาพว่าการบาดเจ็บในวัยเด็กเป็นสาเหตุของอาการซึมเศร้า แต่มันก็ทำให้เขาอยากเป็นนักแสดงที่ดีด้วย เขากล่าวว่าผมได้มีโอกาสได้เข้าเรียนในโรงเรียนการแสดงชั้นนำ และพบว่าการแสดงสามารถช่วยผมระบายอารมณ์ที่อัดอั้นได้ ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือตัวตนที่แท้จริงของผม หรือว่าผมสวมบทบาท อันที่จริงมันมีอารมณ์ที่แท้จริงของผมอยู่บ้าง ผมรู้สึกโชคดีมากที่ได้เป็นนักแสดง เพราะการแสดงสร้างความสมดุลในชีวิตของผมก่อนที่โทนี่จะจบการศึกษาจากโรงเรียนการแสดงนั้น เขาเข้าตาหลินหลี่เจิน อดีตโปรดิวเซอร์ของ TVB และได้รับเลือกให้เป็นพิธีกรรายการเด็ก 430 Space Shuttle โทนี่รู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ และเขายังยกย่องให้เธอเป็นที่ปรึกษาเจ้านาย ครู และแม่ของเขา เขาบอกว่าถ้าไม่มีเธอ เขาคงไม่มีวันนี้ เธอเป็นบุคคลที่สำคัญมากในอาชีพการแสดงของเขา สำหรับการจัดการกับความวิตกกังวลทางสังคมนั้น โทนี่ยังพูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความวิตกกังวลทางสังคมของเขาและแบ่งปันวิธีการที่เขาใช้ในการรับมือ เมื่อโทนี่พบใครเป็นครั้งแรกเขาจะรู้สึกหนักใจ ในที่สาธารณะโทนี่รับมือด้วยการตอบกลับด้วยรอยยิ้มเล็กๆ โบกมือใช้ท่าทางเล็กๆน้อยๆและรักษาการสื่อสารให้เรียบง่าย ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาโทนี่เลือกเล่นสกีเป็นงานอดิเรกและไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นประจำทุกปีเพื่อเยียวยาจิตใจของเขา แม้ว่าเขาจะมีนิสัยชอบเดินทางแต่โทนี่ก็หยุดการเรียนภาษาใหม่ๆ เพราะความวิตกกังวลของเขา เขากล่าวว่าผมพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้สักคำ เพราะผมไม่อยากคุยกับคนอื่น ผมจะไปที่นั่นราวกับว่าผมไปต่างประเทศ และผมสามารถให้พื้นที่กับตัวเองได้ คนไม่ดูหนังคงไม่รู้จักผม ในทุกภูมิภาคของเอเชียผมมักจะรู้สึกเหมือนถูกสอดส่องอยู่เสมอโทนี่กล่าวเสริมว่าทุกคนแค่มองมาที่ผมหยิบโทรศัพท์ออกมา แอบอัพลงโซเชียลหรือมาขอถ่ายรูปและขอลายเซ็น บางครั้งเมื่อคุณไม่ได้ทำงานและเป็นคนธรรมดาคุณจะรู้สึกเหนื่อย ผมจงใจไม่เรียนภาษาเพราะผมไม่อยากคุยกับคนเลย เมื่อคุณไม่รู้ภาษาคุณสามารถพูดได้ไม่เกิน1หรือ2ประโยค โทนี่เล่าว่าผมมีความสุขที่สุดเวลาได้ขี่จักรยานหรือโต้คลื่น ตอนนี้โทนี่ใช้เวลาในการชื่นชมช่วงเวลาที่เขาไม่ได้สวมหมวกการแสดง และกลายเป็นคนธรรมดา โทนี่เสริมว่าความเรียบง่ายคือความสุขยิ่งง่ายยิ่งดี และนี่ก็เป็นการจัดการการวิตกกังวลของเขานะคะ